กูสิว่าอย่างเดียวอันเด้ออันนั้นเด้อซื้อดอก แล้วก็ลงทันละ
ป้าขึ้นมาก่อนลูก
เอาขึ้นไปขึ้นไปเด็กน้อย
โอ้ยไทยน้ำเนยได้อพูดละคนน่ะเด้อ
เกติมาถ่ายรูปให้พ่อนะ
เออมาถ่ายรูปไปเด้อเพราะว่าไปแค้นไปสินะมีสิโลกหยังยากต่อสวนมาสั่นตามมองท่านนี่เขาก็ไว้รถพุ่น
บ่เปิดนะดอกเอาปากเป้านี่แหละ
โอ้จำไม่ได้เนาะ
พอแกเสือน้ำมันลงมาพอ
อ่าบ่ลงบ่ได้
เออ นำลงมาได้
ก่อนล้ำก็เบิดทุกก่อนแล้วดิ
รับกับเมื่อกูกอกเขา
อ่า
เบิดทุกก่อน
ก่อน
รับรับยาจักรับยาจักจักประมาณจักสองนาทีก็ได้
แล้วลง เออ เออมามาพอมาพอมา
พ่อพ่อ เฮ็ดกล้องหลังแบบใดไอ้นี่จะดูกล้องหลัง
โอ้ยจะให้ผมเป็นเถอะ
กล้องหลังเฮ็ดแบบใดไหม
กล้องหลังก็กด
เอามันอัดอยู่ดีเนาะ
เออ
จะจะเพิ่งกองหลังบ่
มันก็ถ่ายกล้องหลัง
นี่ท้ายกล้องหลัง
อืม
เป่าเป่าที่โดนเริ่มท้ายแล้ว
เดี๋ยวเจ๊จะไปฟ้อน
มาโยพี่โยพี่ก่อนอย่าเพิ่งย่างไป
นะ
บ่
เดี๋ยว
มันทาย
มันรับรับโดนเติบ
เออล้ำบ่บ่บ่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ตีกับพี่คุณ
อืม
อ่าก่อนใครเกี่ยวกันเออตามสถานที่ที่
ยันคือยันนี่หนีเลยนะ
เออ
อย่าจะไปหัวนะ
มึงเอาไม่ได้ล่ะเด้อ
ดู คอนเทนต์คอนเทนต์
มึงเอาไม่จากปีจากซอดมึงเอาไปเลย
ตอด เออใส่เกลือไปอะยันเลย
เอาจริงเลย เออ
มึงใจนะกระดอกกระเด็นสับตัวนี่แหละมึงลงมาเถอะตำเลยเลย
เออ
ตำตำเลยอันใส่เกลือไปยันเลย
อืม
เอาทางที่
อย่าอย่าแต่ทึ่งยันนึงเอาเออมันสิยากอะมึงลงเอาตัวก็สิ
เริ่มตั้ง
ทำทา
ไปเลย
บ่ทำหรอกจริงๆแหละ
ว่าต่อ ทำไปเลย
เอาฮานี่เป็นเรื่องว่าจังเหล่าว่าลำลำหนีลำมีอะไรว่าไปวาดลำขาดตกตอนลำหย่อนเล่นดีชะนี่แค่ไหมลำไว้สาแน่สาแน่ว่าแตกความของของสำกว่าตะพ้นยังโยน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 ดังเงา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 น้ำมันเดือดว่าต้องวัดฟังแก่ใครขันเด็ดมาแล้วพอใครขันสั้นแล้วไปฟังลุงตาวัดกานุ่นคุ้นเกิดเจดีจี
บ่อาบน้ำแล้วหาเรื่องให้สวนได้อาบน้ำนะ
ถึงเจเรื่อยๆสันสันหันหันแต่อยู่วัดภูกระบังออกบังฟังเล่นมวนดีหาบอลลงเข้ามาเนี่ยหาบอลลงมาแค่หาบอลลงทำไมคอยหาบอลลงเลยดิ
โอ้ยบักอะลงยากลงแช่นเนาะ
มาลงยังซะเอาเถอะแม่
มันสิลงยากลงซ้ายอหย่างมันนี่ดูมันนี่ดู
ไม่อยากจัดการเฮ้ยเฮ้ยไปนั่นดิเอาไปนั่นเลยดิเอาไปนั่นเลยดิตายลูกกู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 ตายตายลูกไผ่ขาแล้วมันลูกไผ่กูว้าลูกไผ่ขากันแล้วมันเนี่ยมาพี่ลูก
ลีล่าหลายลีล่าหลาย
นี่ล่าหลายแล้วเจ้า
ตายตายตายเอาไปนี่ติเต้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 เอาไปนี่ติเต้ว้าย
โอ้
ที่ตาย
ย
ที่ตาย
เอาวะ
คนนั่งกับมาตายแล้วไม่ทำสวง
เขาสอนกันซื้อ
ไม่ทำสวงเลยที่ตาย
เอาเอาวางกันเจ้
เอ้ย คือโหดแท้
ซ้อมกันซื่อๆแม่
อ่ะ
ซ้อมซื่อๆกับเฮ็ดแห้งใช่ไหม
โอ้ยหังว่าหาหมองลงหมองลง
เอาไหม มันมันมันในฮอด
แสดงว่าลูกไฟมันเหงามาหลายปีแล้ว เออเออ
หาโอกาสนี้มาโดนแล้ว
มันมันมันบ่ได้บ่ได้
หาโอกาสมาโดนแล้วเนี่ย
มันบ่บ่ได้มันหันบ่ได้
มาได้
บ่บ่ได้บอกให้สัญญาณว่าให้ถีบ
โอ้
เนี่ย
กระทั่งแล้วเฮ็ดไปแล้ว
ยโอ้ยยังไงจะดีวะซ้อมซื่อๆกับเฮ็ดแห้งกว่าเนาะ
ที่มัน เออ
มันถามมาโดนแล้วเนาะโอกาสนี้แม่
มันเหงำเหงำไม่โดนแล้ว โอเค ขอบคุณมากครับ
เป็นไงล่ะเจ้าเขาเอาขึ้นอ่ะ
โอ้
เออ
เออข้าบ่รู้จัก
เออ
จุก
ว่า
บอลลงไปใช่บอลลง
จุกไหม
เออ
เออบอลลงไปใช่บอลลงเจ้า เออใครแดงจะบ่มีหนามแล้วเนาะ
เนี่ย
เออ
บ่มีน้ำดอกแต่ว่าตอนตอนเวียงมันเถือกบางนี้ดังพวดรถ
ลงเลย มันจะ ไหน อยากขอโรงพยาบาล
สันหลังดังพวดรถ
เออ
เออ
ไล่เอ็น
เออ
โอ้จังวะดิ
เป็นจังไหนบ้าเนี่ยเขากี้อ่ะ
เออ
สวงมากลางไหมวะ
เขากี้ออกเรียกอ่ะ นี่แหละเขากี้การโทษฐานรักข้อกี่
อ่า
เออมันมันหรือแก้มลิงอ่ะ
เออ
เอ้อ
โอ้
บ้านนี้พี่น้องการลงยาถ้าพากันลงยากเลย
เออเมียเฮ็ดจังซี่
การล่ำแล้ว
เออ
เออ
ๆพากันลงไวๆ
บอกบอกสู้หมอลำเนี่ย บอกสู้หมอลำเนี่ยจำลง
บอกซุ้มหมอรองหมอล่ำซุ้มหลายแหลกของเฮาอย่าพากันลงยากย้ำเมียอยู่น้ำน้ำผู้ใดอยู่น้ำ
เออลงก็คือลง
เออ
เขาจีตีนต่ำลงเลย
เออ
กันอยู่ใกล้น้ำ
ฟังครับ ฟังบัดนี้
เออ
ฟัง
ฟังฟังไว้
เออ
ฟังสวนเบาฟังลาเนี่ยเบา
เออ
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 บักพงมึงเด้อจำไว้
เออ
เออ
อืม
อืม
กับบักปีซ่ามึงเจอไว้ให้ดี
เออ
มึงที่เจอ
มึงเจอ
กูลงยากๆเนี่ย
ซุปเมียว่าบ่ฟังความ
เออ
เออ
มึงเจอกับกู
เออ เอาเออโอ้
สวัสดีครับ
อันนี้ซุ่มมาฟังความเมียมันเลยเจอแบบนี้
อ่าอ่า
โอ้ย
โอ้
นี่เว้ยอืม
เออ
ฮะ
เขาคือคู่ฮักใช่ป่ะ
เออ
เขาวางได้ป่ะฮะ
ซุ่มมาฟังความเมีย
เออ
มาเอาความเมีย
ซุ้มเสียง ซุ้มเสียงเมียงอะ
เออ
เออบ่แม่นดอกมันเราเฮ็ด
คักบ่ละบาทเนี่ย
เฮ็ดตามแม่เฒ่าว่าซื่อๆดอก
เชื่อไว้เด้อบาทเนี่ย
เอออย่าให้เป็ดอีกเด้อ
อืม
อย่าให้ได้ปากดูเว้าดู
มาพี่มาพี่บันมาพี่ว่ามาพี่บันอ่าสวัสดีครับขอโทษครับ
เออ ขอโทษ เออ
ก็ตัวครับ
คุณเมียครับ
อ่อนน้อมแล้วอ่อนน้อม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสั่น
คุณเมียที่เคารพ
เอ่ออ่อนย่อมครับ
คุณเมียที่เคารพ
ขึ้นเมียเสียขันแล้วครับ
ไปหาเสื่องไล่ไปเสื่อง
อาจจะไปหาเชียงสักครับ
เออมาหน้าที่ไปหน้าที่มัน
ขอที่ที่ชื่อน่ะ
เออเอาลาพี่
เออคอยเย็นแล้ววันเนี่ย
ลาพี่แล้วเราก็กูแล้ว
ไปเห็นแล้วขอ